รถมือเดียวไมล์แท้วิ่งน้อยนะคะ แล้วก็ได้รถปีใหม่ไว้ใช้งานกัน วันนี้นะคะ เป้มีทั้งปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม มาให้พี่ๆได้เลือกกันเลยนะคะ เราอยู่กับแบรนด์ Mitsubishi นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Attrage หรือว่า Mirage ของเรานะคะ ทั้งสองคันนี้ไปบอกเลย ฟังก์ชันครบ ออปชั่นจัดเต็มแน่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขาสวยหรูทั้งสองคันเลยนะคะ มีให้เลือกทั้งซีดานแล้วก็แฮชแบ็กห้าประตูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเป้พาไปชมด้านหน้าแล้วก็ด้านในกันว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ คันแรกของเรานะคะผ่อน หกพัน ราคาค่ารถ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กับ Mitsubishi Attrage นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ซีดานปี สองพันยี่สิบสอง ที่บอกได้เลยคันนี้วิ่งน้อยไมล์แท้อยู่ที่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ สีขาวสุดคลีนดูสะอาดตามากๆเลยนะ กระจังหน้าเพิ่มความดุนะคะ แล้วก็กันชนหน้าได้เรียบหรูเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยขัดเงามาให้เรียบร้อย ล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเป้พาไปชมด้านในกันต่อเลยค่ะ ภายในระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน รองรับคำสั่งเสียงรับสายวางสายหน้าจอเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้แบบเพราะๆกันเลย แอร์อัตโนมัตินะคะ คันนี้แอร์เย็นตลอดรอบคัน ด้านล่างมี power outlet แล้วก็สาย ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งช่อง เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ขับกันง่ายๆไปเลย คอนโซลนะคะ สีดำขนาดกลางใช้งานง่ายมากๆเลย แอร์แบ็กคู่หน้าเบรก เอ บี เอส นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้เบาะผ้าลายสวยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่งได้สะดวกสบายมากๆ คันนี้นะคะ ผ่อน หกพัน ราคาค่ารถ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กับ Mitsubishi Mirage เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Hatchback ห้า ประตูปี สองพันยี่สิบสาม ที่บอกได้เลยนะคะ คันนี้ไมล์แท้วิ่งน้อยแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ คันนี้รถมือเดียว มี Inspection นะคะ ตรวจสอบจาก วัน ทู Car ได้เกรด A เลยนะคะ ตรวจมาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ จุดกันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ หล่อเท่คมมากๆเลยกันชนหน้าเขาก็เหมือนกันนะ คันนี้ไฟสว่างไสวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ล้อแม็กลายสวยมากๆ เข้ากับตัวรถได้ดีเลยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในกันต่อเลยค่ะ ภายในคันนี้นะคะ เหมือน Mitsubishi Attrage ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันคำสั่งเสียงรับสายวางสายหน้าจอวิทยุเดิมโรงงานนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์อัตโนมัติ สาย ยู เอส บี Power Outlet มีให้อีกหนึ่งช่องเลยนะคะ เกียร์ออโต้เหมือนกัน คอนโซลนะคะ ขนาดกลาง แอร์แบ็กคู่หน้า เบรก เอ บี เอส เบาะผ้าคันนี้นะคะ ลายสวยมากๆ แล้วก็ทางด้านหน้าด้านหลัง Headroom สูงมากๆเลยนะคะ กว้างนั่งได้สบายมากๆ แต่คันนี้นะคะเป็นแนวแฮชแบ็กห้าประตูของเรา พื้นที่เก็บของด้านหลังเขานะคะ ก็จะกว้างเก็บของได้เยอะ จากคลิปเบื้องต้นนะคะ ที่เป้ได้รีวิวทั้งดีไซน์ภายนอกแล้วก็ภายในทั้งแฮชแบ็กห้าประตูแล้วก็ซีดานนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยในเรื่องประหยัดน้ำมันนะคะ พอได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ไว้ใช้งานกันนะคะ ไม่ว่าจะขับขี่ออกต่างจังหวัดหรือว่าใช้งานในเมืองนะคะ สะดวกสบายมากๆ ยิ่งถอยจอดนะคะ บอกได้เลยว่า สอง คันนี้นะคะ สะดวกสบายสุดๆ พื้นที่ด้านในก็กว้าง นั่งได้สบายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าพี่จะเลือกคันไหนก็ตอบโจทย์มากๆเลย หากใครนะคะกำลังมองหารถเล็กกระทัดรัดไว้ใช้งานนะคะ แล้วก็ดีไซน์สวยโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะคะ สามารถทักหาเป้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ หรือใครอยากเข้ามาทดลองขับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ Wachirayont สะพานนนทบุรีของเรานะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ทุกที่เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ